ว่าได้จักภาษานี่จวน
ร้อย
เฮ้ย ใครวะน่ะ ใครวะ ฝรั่งมาจากไหนวะโอ้เฮ้ยเฮ้ย you where you from where you from
I'm from เปิดปิด
อยู่ไสนออยู่ไสนอเปิดปิด
วิทสวิตเปิดปิด
โอ้ มันอยู่สวิตเซอร์แลนด์แม่นอยู่อ่ะ What your name What your name มึงจำหมดบ่ได้วะจำหมดบ่ได้วะ
My name is John.
โอ้มึงสื่อจวน
หาหอย ชิลชิลชิล
หาหวย
ชิล
มึงว่าได้จักภาษานี่จวน
ร้อย
ร้อยภาษา โอ้มึงคือสิเก่งแต่มึงจอนมึงว่าได้ตั้งร้อยภาษาบ่จอนจอนหน้าตามึงคือคุณแท้จอน How old are you?
I'm fine.
เอ้า กูถาม How old are you มึงคือตอบ I'm fine มึงฝรั่งจริงอยู่บ่บางนี่หน้าตามึงคือคุณแท้ปะเดี๋ยวกูเบิกมันก่อน โอ้บักจอนมึงหาหอย มึงมาจากสวิตมึงบ่มีเงินติจอนจอนมึงบ่มีเงินจอน
มีหอยมั่งเนี่ย
จอนมึงบ่มีเงินโอ้ยหอยกูจะไปกินกับตำบักหุ่งบักจอน โอ้ยหน้าตามึงคือคุณแต่อันนี้บักจอนมึงผัวกูนี่วะมึงผัวกูนี่จอนจอนผัวมึงบ่แม่นบักจอนบักหามเอ้ยแล้วหอยกูล่ะ
โน่นหอยอ่ะเลิก
ไหนอะ
อ่าเลอะเทอะหมดเลย
ไหนหอยโอ้ย กูถามอืม How old are you but I'm fine thank you How old are you I'm fine thank you ผัดว่าพูดได้ร้อยภาษาพูดสิ I'm from เปิดปิด
I'm from เปิดปิด I'm from เปิดปิด
เอาไหมเอาไหม
I'm from เปิดปิด
เสียงมันไม่เข้าอ่ะ
I'm from เปิดปิด
อยู่ไสนออยู่ไสนอเปิดปิด I'm from เปิดปิดอยู่ไสนอบัดเนี้ยบักแม่สวิตสวิตเปิดปิด
วิทสวิตเปิดปิด
เอาไหม
วิทสวิตเปิดปิด
โอ้ มันอยู่สวิตเซอร์แลนด์แม่นอยู่อ่ะผัดคือ คือคุณอะ What your name What your name จำหมดบ่ได้วะจำหมดบ่ได้วะ My name is John.
My name is John.
ทำไม
My name is John.